สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกัน ตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะวันหยุดเนาะ สายแล้วล่ะไม่ใช่เช้าละเก้าโมงกว่านะคะพี่น้องพี่น้องก็จะได้เอาเลขไปหา จัดซื้อเนาะใครชอบเลขวิ่งก็วันนี้ก็จัดให้เร็วหน่อยเพราะว่าพี่น้องก็ รอกันอยู่อาจารย์ก็เข้าใจอยู่นะคะพี่น้องรอเนาะ บางท่านไม่ได้ใส่ใจกับเลขที่อื่นก็ <coughs> อยากจะได้เลข ลองดูค่ะเพราะว่าผิดมารอบนึงนานทีปีหนผิดสักครั้งหนึ่งอ่ะทีนี้เราก็มาเริ่มกันใหม่ เริ่มกันใหม่ผิดก็ดีแล้วค่ะเนาะ เราจะได้รู้ว่ามันเอ่อมันจะผิดเมื่อไหร่มารอคอยกันพอผิดไปแล้วก็จะได้เริ่มใหม่ทีนี้ก็จะได้เข้ากันยาวๆนะคะ อ่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะติดตามกันไว้กดติดตามไว้กด เอ่อ subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะไปตามกลุ่มตามเพื่อนตามไลน์นะคะ ช่วยแชร์ให้อาจารย์หน่อยเนาะจะได้หากันเจอนะ แล้วก็เผื่อใครเขา อยากมีโชคมีลาภเผื่อเขาจะได้มีโชคมีลาภกับอาจารย์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามกันอยู่ตลอดเวลาอ่ะแคปได้เลยนะคะเผื่อว่าพี่น้องจะได้อ่ะเอาเลขไว้เผื่อว่าเกิดใครอยากจะเข้า วี ไอ พี งวดนี้อยากรวยอยากปังด้วยกันเนาะรวยด้วยกันสักครั้งหนึ่ง ใครอยากเข้า วี ไอ พี ตลอดชีพก็ทักมาได้เลยเนาะทักกันมานะคะแล้วก็ วี ไอ พี ให้ห้าหางห้าหางหกหางประมาณนี้แหละค่ะไม่เกินนั้นแล้วก็จัดหนักจัดเต็มสีดอกจันสีแดงแบบนี้จัดตามกำลังทรัพย์ก็ดอกจันสีน้ำเงิน อ่าพี่น้องอ่าเชื่อใจมั่นใจไม่ต้องยืนดูก้าวเข้ามา มามารวยด้วยกันนะคะรอบนี้ รอบนี้มั่นใจนะก็มั่นใจทุกรอบแต่งวดที่แล้วเราเราไม่คิดว่าเลขมันจะอยู่เลขเดิมแล้วก็จัดตัวใหม่เข้ามาตัวเดียวรอบนี้หวังว่าของเราจะเข้ามาแทนที่นะคะอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้อาจารย์ก็ อันนี้ข้างล่างนะเจอข้างล่างก็แคปข้างล่างเลยก็แล้วกันถ้าใดท่านใดเข้ามาใหม่ก็ อันไหนที่ เยอะอาจารย์ก็จะมาไว้ข้างหน้าอันไหนน้อยก็จะอยู่ข้างท้ายพี่น้องก็สังเกตเอาแล้วก็พี่น้องอ่ามันเหมือนไหมมันคล้ายของพี่น้องไหมถ้าไม่คล้ายก็ผ่านดูแล้วเป็นบทเรียนเป็นความรู้เท่านั้นเองนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้สูตรบนสูตรบนก็เหมือนกันอันไหนเยอะก็ไว้ข้างหน้าอันไหนน้อยก็ไว้ข้างท้ายนะคะเยอะเนี่ยสี่ตัวมีห้าสี่ตัวก็มาไว้ข้างหน้าศูนย์สี่ตัวมาไว้ข้างหน้าเนาะสามสามตัวมาไว้ข้างหน้าสองสามตัวเอามาไว้ข้างหน้านอกนั้นก็สามตัวมีเหมือนกันก็ หนึ่งสามตัวอยู่ท้าย สี่สามตัวอยู่ท้าย พี่น้องชอบอะไรก็จัดไปเพราะว่าอาจารย์จะเรียงลำดับตามเลขเยอะเลขมากเลขน้อยตามนั้นนะ ทุกคนมีสูตรของตัวเองก็ลองทำดูมันเหมือนไหมมันได้ไหมมันมันชนกันไหมมัน ได้เลขเหมือนกันไหมอะไรประมาณนั้นสูตรอ่ะ ผิดก็จะเข้าประมาณห้าสูตรเนี่ยเมื่อที่แล้วผิดไม่เข้าครึ่งหนึ่งเข้าครึ่งหนึ่งเพราะว่าอะไร เลขมันเป็นเลขเดิมถ้าเข้าก็เป็นแบบนี้ นะพี่น้องก็คงเห็นเนี่ยเข้าก็เป็นแบบนี้ของอาจารย์ทั้งปีสิบเอ็ดปีมาแล้วสูตรเนี่ยไม่เคยทิ้งสักสูตรเลยเข้าตลอด มีรอบเนี้ยรอบที่แล้วเนี่ย ปิ๋วเลยดีค่ะดีคิดไปแล้วก็ว่าดีเหมือนกันเอาใหม่เราจะได้เริ่มใหม่ทีนี้ก็เข้ากันยาวๆเนาะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อันนี้ของเก่านะยังไม่เข้าอาจารย์วางไว้นี่เอาเก็บออก <coughs> เข้าเหมือนกันนะพี่น้องจะว่าไม่เข้า บนเข้าล่างล่างเข้าบนสลับกัน ถึงไม่เข้าถึงไม่ตรงก็ยังก็ยังได้อยู่อ่ะ อันนี้งวดใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์วันนี้เข้ามาแบบรีบร้อนรีบร้อนนะอาจารย์ก็มีธุระเหมือนกันนะนะแต่ก็ห่วงพี่น้องเนาะอยากจะให้ได้หลักสิบค่ะพี่น้อง <coughs> หลักร้อยหลักร้อยอืมไม่ใช่หลักสิบหลักร้อยหลักร้อยอ่าเล่นถ้าหาลอตเตอรี่ก็ใส่เข้าไปอย่าลืมสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะอ่า สามตัวหน้าอ่าเอาไว้หลักร้อยเนาะเลขพวกนี้แล้วเผื่อจะถูกรางวัลสามตัวหน้าก็ใบละสี่พันนะนะอ่าก็สนับสนุนให้เล่น หวยรัฐบาลนะตามที่เขาสั่งกันเราไปพูดให้ไปเล่นตรงนู้นตรงนี้มันผิดกฎของอาจารย์นะคะ N N N อ่ะ แคปค่ะเลขวิ่งอาจจะถือเอาไว้ยาวๆเลยอ่า เมื่อวาน เมื่อวานอาจารย์ก็ อ่ะไม่ไม่เอาดีกว่าเนาะอ่ะ ก็เอาอย่างนี้กันอาจารย์ขายของเนาะอาจารย์ก็จะวางไว้ตรงนี้ให้พี่น้องแคปได้เลยเนาะ อาจารย์ก็จะขายของแล้วกันใครที่มีใจบุญกุศลก็ช่วยอาจารย์ซื้อเพราะว่าของพวกนี้ได้กำไรไปอาจารย์ต้องไปจ่ายพัมเพิร์ส ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ ยาหลายๆตัวให้คนแก่ติดเตียงนะ อืมตามนั้น ก็กำไรนะอาจารย์ไม่ได้ขอนะทำบุญหน่อยนู่นนี่คือเป็นการขอที่ไม่มีข้อแลกเปลี่ยนไม่เอาอันนี้ถ้าพี่น้องเชื่อใจอา อาจารย์จะบอกก่อนว่ากาแฟเนี่ยอาจารย์ทานอยู่คือกาแฟลดความอ้วน ทานอร่อยด้วยเป็นกาแฟที่เพื่อสุขภาพอ่ะเพราะว่ามีผลไม้ สามสิบเอ็ดชนิดพร้อมกาแฟกาแฟก็คือผลไม้ชนิดหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีคาเฟอีนเท่านั้นเองก็อันนี้ <coughs> มันมีทั้งรสเปรี้ยวรสมันรส หวานก็คือหญ้านะอันนี้ก็ใครมีพุง ที่มันเป็นส่วนเกินและดูแล้วน้ำหนักมาก มันต้องลำบากข้อเข่าข้อขาอะไรพวกเนี้ยเนาะ คนอ้วนน่ะไม่มีอะไรดีหรอกกับพี่น้องค่ะแล้วก็เพิ่มความหิวด้วยถ้าอ้วนปุ๊บเนี่ยสมองจะสั่งเติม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 ตลอดอ่ะแล้วเติมไม่อยากเติมของที่เป็นเป็นผักเป็นหญ้าด้วยนะ เติมของทอดของผัดของอะไรที่มันเป็นมีรสมันนะสมองจะสั่งเพราะว่าเอามาตุนกลัวตายเอามากักตุนสมองมันคิดอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอ่อถ้า อยากลดความอ้วนอยากรักษาสุขภาพอยากจะมีสุขภาพดีก็สั่งได้ กาแฟกล่องหนึ่ง ไม่แพงค่ะเนาะมีสิบซองนะอันนี้ก็ทานถ้าอ้วนมากเป็นร้อยกิโลก็ ทานเช้าบ่ายนะคะเช้าบ่าย ถ้าหากธรรมดาน้ำหนักหกเจ็ดสิบโลเจ็ดแปดสิบโลก็วันละหนึ่งซองก่อนอาหารเช้าเนาะเท่านั้นเองเนาะพี่น้องก็จะได้หุ่น slender หุ่นดีแล้วกระชับด้วย firm อ่าแล้วก็วิตามินซีหรือจะเป็นกะปิหวานกะปิเค็มพี่น้องสั่งได้กะปิก็ต้องเป็นใต้ต้องอร่อยถึงจะเอามาขายนะคะอ่ะพี่น้องแคปแล้วเนาะ อ่าแล้วก็สูตรสูตรนี้ก็ จะให้ดูตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะอันเนี้ย มันเข้าอยู่ตลอดเวลาอาจารย์พับจนมันงอแล้ว อันนี้ก็ ที่แล้วก็เข้าเหมือนกันเก้าสองอ่ะอันนี้ อันใหม่ ถ้าเลือกลอตเตอรี่ก็อย่าลืมเล่นตรงนี้ก็มันมีประมาณ เจ็ดแปด หางไม่ใช่ให้เล่นหมดนะอันนี้เป็นเป็นสูตร ที่บอกว่าสูตรคัดเล่น คัดเอาไปเล่นชอบเลขอะไรก็คัดเอาไปเล่นเนาะอันนี้ของ วันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมนะคะพี่น้องสนใจก็จัดการนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เออวันนี้มันเหมือนเวลามันเดินช้าแล้วก็พี่น้องใครอยากได้สูตรโต๊ดโต๊ดเนี่ยขอให้เข้าเธอรางวัลที่หนึ่งอ่ะเลขอะไรก็ได้ในสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องได้เงินแน่ๆสำหรับสูตรโต๊ดนะแล้วก็สองตัวนี่สำหรับ วี ไอ พี อ่าตลอดชีพนะใครสนใจก็ทักทายเข้ามา วี ไอ พี ตลอดชีพ อ่าสองตัวล่างสองตัวก็คือสองตัวบนก็คือบนล่างก็คือล่างไม่ได้ให้เล่นว่าบนเผื่อล่างด้วยนะล่างเผื่อบนไม่มีหกหางบนหกหางล่างหรือห้าหางล่างห้าหางบนเท่านั้นวิ่งก็คือวิ่งมันมีสามตัวให้อ่าเมื่อก่อนนี้มันก็จะมีเข้าเป๊ะๆอ่าสามตัวตรงๆอ่าแล้วก็อ่าบางงวดก็อาจจะเป็นสามตัวโต๊ดให้ไปประมาณนั้นเอาข้างหลังนี่เขาเขาเขาเล่นเลขเก่ากันเลย <laughs> อาจารย์ไม่มีได้เลยนะสามตัวก็บอกตามตรงมีอะไรก็คุยกันตรงๆไม่โกหกกันนะคะมีอะไรบอกกันตรงๆคือเราความจริงเป็นสิ่งไม่ตายพูดยังไงก็ ถ้านึกเรื่องจริงอ่ะไม่โกหกอ่ะโกหกแล้วลืมอ่ะเดี๋ยวก็วนมาพูดพูดใหม่ไม่เดิม เพราะฉะนั้น เรื่องจริงก็คือเรื่องจริงแล้วก็อาจารย์ให้เลขก็คือให้ครั้งเดียวคือไม่ไม่เอามาเขียนใหม่หลายๆครั้งหลายๆตัวไม่ใช่คือคือมั่นเท่านั้นมั่นใจเท่านั้นว่าของเราแน่ละเอางวดเนี้ยอันเนี้ยต้องมาละเราเราก็จะให้แบบนั้นแต่ถ้าหากมันยังไม่มั่นใจก็จะไม่ทำอาจจะออกมาล่าช้าแต่ถ้ามั่นใจเร็วหมายความว่าอืมรอบนี้ฉันมั่นละอันเนี้ยให้ได้ไว้ใจละอ่าแล้วก็เลือกได้แล้วบนล่างเลขดับเลขอะไรเลขนี้เด่นแค่ไหนประมาณนั้นอาจารย์ก็จะทำให้พี่น้อง <coughs> แล้วพรุ่งนี้พี่น้องรอนะคะ กดรอได้เลยนะเพราะว่าเพราะพี่น้องต้องกดติดตามเอาไว้นะ เผื่อว่าหาไม่เจออยู่ตรงไหนก็รู้มันมีอยู่คนหนึ่งนะ หาใน YouTube ก็ไม่เจอหาใน ในเพจก็ไม่เจอต้องโทรหาอาจารย์ว่างวดเนี้ยงวดเลขที่เท่านี้ผมหาไม่เจอทำไมไม่อาจารย์ต้องขอเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เข้าไปขอให้อาจารย์ส่งให้บางทีมันส่งไม่ได้ ตรงเนี้ยมันสิบกว่านาทีขึ้นไปส่งไม่ได้ในไลน์อ่ะเพราะว่าอะไร เขาให้ส่งไม่เกินห้านาที อ่าห้านาทีอ่าเทปห้านาทีถึงจะส่งได้สิบนาทีมันต้องไปมันต้องไปเอ่อกดวางแมปวางเอ่ออะไรลิงก์เลิงอะไรเนี่ยมันลำบาก เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าลืมกดเอาไว้แล้วก็ อันนี้อยากทำบุญอยากซื้อของอยากอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เท่านั้นไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพดูเลขให้ตรงนะคะดูเลขให้ตรงเท่านั้นเองอย่ากดผิดทบทวนหลายๆครั้งไม่มั่นใจถามโทรมาได้นะแล้วก็คอมเมนต์ได้ในใน YouTube เนาะเพราะว่าไม่มีที่ไหนให้เข้ามาคอมเมนต์หรอกค่ะตรงเนี้ยคนให้หวยอ่ะเพราะว่าเขากลัวว่าให้ไม่ถูกแล้วจะโดนด่าอาจารย์ถูกก็ถูกผิดก็ผิดอาจจะว่าจะอะไรเราไม่ว่ากันคนเราต่างจิตต่างใจเนาะเพราะฉะนั้นตามนั้นเลยเนาะเอาละวันนี้ก็เข้ามาให้เลขแล้ววิ่งโอ้ลืมไป มีคนที่เขามองไม่เห็น วิ่งบนศูนย์กับเก้านะคะศูนย์กับเก้านะอ่าแล้วก็ตัวรองมีห้ามีสามมีสองมีเจ็ดมีสี่นะอ่ะพี่น้องสนใจชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ไม่เป็นไรดูเพื่อ ประดับความรู้กันไปเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆขอให้มีความสุขทุกท่านวันหยุดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ